สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกคนครับผม สวัสดีเพื่อนเพื่อนที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขกันครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปส่องดูเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายครับผม ที่วัดสว่างอารมณ์ครับผม ที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับผม หลังจากที่ได้ข่าวแว่วๆมาครับผมว่ามีหลายๆคนครับผม ได้เลขเด็ดกันไปครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เลยนำพาทุกคนมาตามหาเลขเด็ดจากตาทองงิ้วรายครับผม ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ไปเลยครับผม หลังจากเราขึ้นไปกราบตาทองงิ้วรายบนศาลากันเสร็จก็เดี๋ยวข้างๆตาทองงิ้วรายก็จะมีอ่างน้ำมนต์อยู่ครับผม ไปดูครับว่ามีเลขอะไรบ้างครับผม ที่จะให้เราเอาไปเสี่ยงโชคของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ตัวเลข 3 ตัวผม ที่ผมมองเห็นอย่างชัดเจนนะผมก็คือ 034 ครับผม และตัวเลข 2 ตัวผม ที่ในสายตาผมมองเห็นครับผม ก็คือ 97 ครับผม ก็ทุกคนลองพิจารณากันเอาเองนะครับผม นี่ตามสายตาของผมที่ผมมองเห็นนะครับ ก็สรุปตัวเลขครับผม 3 ตัวมี 034 ครับผม 2 ตัวมี 97 ครับผม ก็ให้ทุกคนโชคดีครับผม รับโชครับลาภของงวดวันที่ 2 พฤษภาที่จะถึงนี้นะครับผม ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาวัดคนชอบเลขด้วยครับผมครับ สวัสดีครับผม